โอเคครับก็กราบสวัสดีชาวกาลีน่าอีกเช่นเคยด้วยครับ วันนี้เราก็จะมาแชร์เทคนิคนะการยิงซองใหม่หรือ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะครับ ก็จะมาแชร์นะครับว่า เล่นยังไงให้ยิงแม่นๆนะครับ แล้วก็ยิงให้รีเร็วๆนะครับ เทคนิคพวกนี้เอ่อบางคนก็อาจจะรู้แล้วนะครับ หรือว่าอาจจะยังไม่รู้นะ อันนี้ผมก็มาทำคลิปแชร์ต่อๆกันไปนะครับ เผื่อยังไม่มีใครรู้นะ หรืออาจจะเล่นยังไม่ค่อยคล่องนะครับ โอเคครับ ใครที่พร้อมรับชมคลิปวิดีโอแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ไปดูวิธีการกันไป ผมลืมบอกไปนะครับ คลิปนี้ผมอัดก่อนกิจกรรมแปดปี Free Fire เข้ามานะครับ อันนี้ก็ไม่ต้องแปลกใจนะ หัวใจหลักๆเลยนะครับ ในการยิงซองใหม่นะครับ หรือ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะ ให้เร็วๆนะครับ ใจหลักๆก็อยู่ที่ปุ่มยิงของเรานะ แล้วก็ปุ่ม Remax นะ อันนี้จะใช้เป็นปุ่ม Remax แบบว่าที่เปิดใช้งานหรืออาจจะกดตรงปืนซ้ำก็ได้นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะ เออให้จับจังหวะอย่างนี้ครับ ก็จังหวะแรกพอเรายิงออกไปนะครับ เราจะสังเกตว่าปุ่ม Remax นะ มันจะชักอยู่เราก็กดย้ำๆเลยนะ พยายามกดกดให้ถูกจังหวะนะครับ ให้แบบมันเป็นจังหวะของมันนะ มันก็จะช่วยให้เราแบบรีเร็วขึ้นนะครับ รีเร็วขึ้นแล้วก็ยิงต่อได้ต่อเนื่องนะครับ จะดูตามคลิปเลยนะ จะมีขัดขัดติดติดๆบ้างนะครับ แต่ว่าถ้าเราทำให้มันเป็นจังหวะแล้วนะ มัน จะชินเองนะครับ อันนี้ก็ฝึกกันไปนะครับ เผื่อใครที่ฝึกยังไม่ค่อยคล่องนะเอาเป็นว่าใครที่ไม่เข้าใจจังหวะหรือการยิงนะครับ พิมพ์พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ผมก็จะมา ทำสอนแบบละเอียดอีกทีนะครับเอาเป็นว่าผมจะตัดไปแบบว่าเล่นให้ดูแบบเต็มเกมอะเต็มเกมหนึ่งเกมนะครับ ใครที่พร้อมกันแล้วก็ไปดูกันเลยครับ ไป ในเกมนี้ผมก็กดซี
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
หนึ่ง มานะครับในแดนชำระบาปนะ เลือกโดดเป็นลานสเก็ตนะครับ มีตี้นะ มีตี้ตามเรามาประมาณสองตี้นะครับเท่าที่เห็นใน minimap นะ นี้เราเลือกโดดเป็นข้างในนะ ผมเลือกโดดเป็นข้างในโดมนะครับ เพราะว่าคิดว่าถ้าโดดโล่ไปเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นนะ
เตรียมตัวศัตรูกำลังใกล้เข้ามา
โชคดีมากนะครับ ที่ผมได้ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะครับ ทำให้ปิดตัวข้างหน้านี่เรา ได้แบบ ชิวๆเลยนะ เรามีปืนโหดกว่าเขานะครับ ปิดเข้ามาได้นะ ถัดมาผมก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆเลยนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆนะ มีตัวก็เคาะๆเลยนะครับ ที่แรกผมไม่เห็นนะครับ แต่ก็หันมายิงนะเพราะหนึ่งเม็ดสองเม็ดนี้ก็ร่วงเลยนะครับ ก็ทำให้เราปิดเพื่อนเขามาได้หนึ่งตัวนะครับ ต่อจากนั้นผมก็ฟาร์มเหมือนเดิมครับ เกมมาฟาร์มฟาร์มฟาร์มนะ แต่ก็มีตัวมาบ้างนะครับ ก็มีตัวมาเปิดผมนะ สะกิดหลังผมมานะครับ เหมือนผมจะเห็นว่ามีสองตัวนะครับ ผมเลยถอยออกมาเล่นนะ ถอยออกมาเคาะต่อต่อเลือดเขานะครับ position เราดีกว่านะ ก็ต่อเคาะเคาะเลือดไปครับ เขาดันมาแล้วก็เอาซองใหม่นะครับ ผมก็หวดไปนะ ดาวหนึ่งนะครับ แต่ว่าเพื่อนเขายิงไม่โดนนะ ผมกดแดนหลบแล้วครับ ยิงแตกสองไปนะครับ ก็ปิดมาได้อีกสองตัวนะ elim ผมมีอยู่สี่ elim แล้วนะครับ phase แรกแล้วก็คนก็ยังเหลือสามสิบห้าคนครับ ไปต่อนะครับ ตัดมาอีกผมก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มนะครับ เก็บของนะครับไว้เล่นกลางเกมนะ อันนี้จะเป็นอีก trick นะครับ เอาไว้สำหรับหลบนะ ในมุมที่หัวโผล่นะครับ หรือว่าใช้ในกรณีเราเข้าวงนะครับ แล้วแบบเอาไว้หลบนะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฟันนะ ฟันฟันหลบนะครับ จะช่วยได้ดีมากนะครับ เวลาแบบมีคนส่องเล่น snipe อะไรประมาณนี้นะ เราก็สามารถหลบได้นะครับ แล้วก็ฟันแล้วก็กด อ่า ตรงฟันลงนะครับ อันนี้ดีมากเลยนะครับ สีสีนะสีสีนี่ก็ดีมากครับ เอาไว้เล่นนะตามมาที่กลางเกมนะครับ ตอนนี้อยู่ในเมืองบราซิเลียแล้วนะ คนใน map ก็เหลือสิบแปดคนนะครับ ตัดมาอีกทีเหมือนว่าจะมีตัวบนบ้านแล้วนะครับ ผมก็เอาไปเช็คไปนะ
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย
ก็ติดมาหนึ่งตัวนะครับ ขึ้นชาร์จเร็วเลยนะ สองเม็ดร่วงนะครับ ตัวนี้ ก็ปิดมาได้เป็นห้า elim แล้วนะครับ คนใน map ก็เหลือสิบหกคนแล้วนะ หันมาข้างหลังอีกทีก็มีตัวนะครับ มีตัวอะไรจะโดดนะ ผมก็เคาะแล้วก็มาได้ elim อีกหนึ่งตัวนะครับ เคาะตัวข้างหน้าเสร็จตัวเกิดใหม่ก็มาอีกครับสองตัวนะ ทีนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ ตามไปหนึ่งนะ เพื่อนเขาเจ็บมากเลยนะครับ ผมก็ตามสุดเลยนะ เดินใส่เดินหัวอย่างเดียวครับ เหมือนว่าเขาจะอยู่ชั้นสองนะ ผมก็ไม่ได้รีบมากครับ ก็หนึ่งเม็ดสองเม็ดก็ได้ริมมานะ โดนตัวไกลมาครับ เกือบขิดนะ ดีที่ไอวอลไม่เหินครับ ไม่เหินหมดนะ ถ้าเหินหมดนี่ตายนะครับเมื่อกี้นี้ เหมือนว่าเขาจะเคาะอยู่ไกลๆนู่นเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ใจร้อนนะครับ ไม่ได้เปิดแรกหรืออะไรนะ ก็หามุมบั๊กไปเล่นเอาครับ เขาเคาะต่อเลือดได้มาครับ เหมือนจะมีตี้ด้านหลังเราอยู่นะ นี้ผมรับสองทางเลยนะครับ บนเขาแล้วก็ ด้านหลังผมนะครับ นี่มาเช็คดูก่อนนะ เผื่อมีตัวนะครับ เช็คเช็คดูก่อนนะครับ ไม่รู้เขาจะลงมาตอนไหนนะ เขาน่าจะลงมาใกล้ๆวงบีนั่นแหละผมว่า อันนี้ก็แต่แค่รอนะ อันนี้โดนมานะว่าโดนสะกิดนะครับ ดีที่ไม่ติดโมโคนะ เขาไม่ได้เล่นโมโคนะครับ ก็ยังย่อง เดินเดินไปก่อนนะครับ รอนะครับ รอเวลาเขาลงมานะ อันนี้ผมก็ไม่ได้เร่งไม่ได้รีบนะครับ รู้สึกว่าเขาก็จะมีตี้ยิงเหมือนกันนะ ด้านขวานะครับ คนในแมปเหลือสิบคนเลยนะครับ เปิดซ้ายมาเกือบตายนะ ติดโคโน่นะครับ นี้ผมดักเล่นเลยนะ รอโคโน่หมด หวดอีกนะ มีไอโมอีก เหมือนว่าเพื่อนเขาจะลงมานะครับ กำเนิดให้ผมนะ ดีที่เขาไม่แกะสลักนะ ผมเลย เลือดไม่ได้ลดนะครับ เหมือนมีตัวมาอีกนะครับ ลุมมามาลุมมาตุ้มผมนะ เห็นแล้วว่าเพื่อนเขาลงมานะครับ เคาะเคาะไป กำเนิดเช็คดูครับ เผื่อได้ damage มานะ โดนไปนะครับ เดี๋ยวมีตัวลงมาแล้วผมก็หนึ่งเม็ดสองเม็ดนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ เห็นว่าเขาโดนการระเบิดเลยนะครับ เลยตัดสินใจเข้ามาแดชเข้ามาเล่นนะ แล้วก็ทำได้นะครับ ทำน็อกดาวน์ไปได้ เหตุผลหลักๆก็คือในการเล่น เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ นะครับ ให้รีเร็วๆนะครับ ก็คือจังหวะที่ผมเข้าไปจังหวะแรกก็ในความแม่นปืนของผมจังหวะแรกที่เข้าไปนะครับ ยิงหนึ่งเม็ดสองเม็ดก็คือโดนทุกเม็ดเลยนะครับ อันนี้ต้องอยู่ในการต้องฝึกเล่นบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีความชำนาญปืนนิดนึงนะครับ การยิงให้แม่นนะครับ แล้วก็ตัดสินใจที่เข้าไปแล้วก็ปิด damage นะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับ ในจังหวะนี้ผมก็ตัดสินใจ dash เข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ ปิดมาได้นะครับ หนึ่งตัวนะ ที่ดันเข้ามาในบ้านนี้นะครับ จากสถานการณ์ ต่อๆไปนี้นะครับ ผมจะให้คนดูดูนะครับ ผมไม่มีการพากย์เลยนะ ให้ดู การ skill เอาตัวรอดนะครับ ว่าผมรอดจากสถานการณ์นี้ยังไงยังไงนะครับ
Killing spree.
Wipeout. Killing spree. Team Wipeout.
โอเคครับ ใครที่ชื่นชอบทริคและวิธีการการเล่นซองใหม่หรือ เอ็ม ห้าเก้าศูนย์ ให้มีความชำนาญขึ้นนะในการเล่นนะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปผมด้วยนะครับ ใครที่ยังไม่เข้าใจในการเล่นซองใหม่ยังไงก็ลืมฝากคอมเมนต์นะครับ พิมพ์พูดคุยกันได้นะครับ ว่าอยากให้ผมปรับการทำคลิปแนวนี้ยังไงนะครับ ให้เข้าใจมากขึ้นนะครับก็จะได้ไปปรับปรุงนะครับ ใครที่ดูมาถึงตอนนี้ก็ขอบพระคุณครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่ครับผม บาย